สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Chris Delivery
คุณผู้ชมคะรายการที่จะเสิร์ฟภาษาอังกฤษร้อนๆถึงบ้านคุณผู้ชมทุกคืนวันศุกร์นะคะ
3 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ ช่อง 5 ปี 7 แล้วนะครับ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 
ว้าวว้าวว้าว
นี่วันนี้แขกรับเชิญนะ บอกไว้เลยว่าคุณต้องชอบ
ทำไมคะ
ทำไมฮะ
หล่อวัยใส
ผู้ตาย
หน้าขบเพาะมาก
เฮ้ย ขอโทษนะครับคุณไก่ ผมก็หล่อหัวใสเหมือนกันนะฮะ
นี่เขาใส่มาหลายปีแล้ว
อ๋อ
ใส
ใช่
ด้วย
มาหลายปีมาก
ค่ะ
และน้องคนนี้จะบอกไว้เลยแขกรับเชิญเราเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเขาเป็นพระเอกเต็มตัวแล้ว
ครับ
ถ้าอย่างนั้นพระเอกเต็มตัวก็ต้องมาเจอกับนางเอกสิคะ
โอ้ย
งั้นพบเขาเลยไหมน้องเต๋าเศรษฐพงศ์ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ไก่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่
ตัวจริงน่ารัก
หล่อไหมล่ะ
สวัสดีครับ
นี่
ดู
แล้วเพลงที่มากับเขานี่ต้องบอกเลยเพลงนี้นี่ล่าสุดเลยเปล่ะคะ
ล่าสุดเลยครับ ชื่อเพลงว่าสัญญารักครับ
ค่ะ
เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ที่เต๋าเล่นเองครับผม
อ๋อเหรอครับ
ครับ
เรื่องนี้ไงที่บอกว่าเป็นพระเอกเต็มตัวจากภาพยนตร์เรื่อง
ผม ครับผม
ประโยคสัญญารักครับ
ตอนนี้น้องมีผลงานอะไรบ้างครับน้องเต๋า
ตอนนี้ก็มีภาพยนตร์ครับผมเรื่องประโยคสัญญารัก แล้วก็ละครก็ใกล้จะ
ค่ะ
on air แล้วครับ เรื่อง คู่ปรับสลับร่างอีกเรื่องหนึ่งคือภาพยนตร์เรื่องเลิฟสุจิ้นฟินสุโคยครับ
โอ้โห
ครับ
นะครับคุณเต๋าเนี่ยก็มีประสบการณ์เล่นละครเล่นหนังก็มาเยอะแล้วนะครับดังนั้นผมว่าวันนี้ Speak Out นะครับต้องสนุกนะฮะแล้วก็มันแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เราไปดูช่วง Go Out กันก่อนครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ supporter หรือว่ากองเชียร์เชลซีนะครับหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะฮะน่ารักมากกองเชียร์เชลซีเขาจะรู้จักภาษาอังกฤษเกี่ยวกับฟุตบอลกันหรือเปล่าวันนี้นะครับคำถามถามคุณว่า ถ้าลูกฟุตบอลเนี่ยนะครับไปชนเสาเนี่ยภาษาอังกฤษจะเรียกยังไงครับระหว่างข้อ 1 the ball hit the Saturday ชนเสานะกับข้อ 2 the ball hit the post ตอบครับ
ข้อ2ครับ
ข้อ 2 นะครับ the ball hit the post ก็ต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเยี่ยมเลยนะฮะถ้านักฟุตบอลเนี่ยจะเปิดลูกบอลเข้ากลางครับเขาจะเรียกอะไรครับระหว่างข้อ 1 open the ball กับข้อ 2 นะครับ cross the ball ครับ
Open the ball.
Open the ball แฮ่นี่เขาเล่นมุกนะฮะไม่ใช่นะครับที่นี่เขาเรียกว่า cross the ball นั่นเอง
Ball is from side.
ใช่แบบเปิดลูกไงเปิดลูกเข้ากลางไงใช่ไหมเปิดลูกซึ่งบางทีคนไหนไม่รู้ไงโอเคครับคุณสกิปครับ enjoy your time in Thailand นะครับ sorry ครับ enjoy your time in Thailand นะครับ enjoy the game โอเคครับโชคดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ ringside ของสนามเราเลยนะฮะ แล้วก็ นักฟุตบอลเชลซีทุกคนนะครับ ก็วิ่งลงมาแล้วนะฮะ All the Chelsea players are on the pitch นะครับ on the pitch ก็อยู่ในสนามแล้วนะฮะเราจะเห็นได้นะครับว่าฝั่งนู้นนะครับก็คือในอัฒจันทร์เนี่ยนะฮะซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า in the stands นะครับ แต่ว่าอยากจะบอกราชมังคลาเขานั่งกันหมดแล้วนะฮะไม่ได้แปลว่ายืนนะครับ stands ก็แปลว่าอัฒจันทร์เนี่ย There's so many spectators นะ spectators ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็คือคนที่มาชมกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็น audience ก็คือมาชมมหรสพนะครับแต่ถ้า spectators ก็มาชมกีฬาตรงนี้เนี่ยนะครับแถวบ้านเรียกว่า near sell out crowd นะครับ sell out crowd ก็คือเป็นกลุ่มคนที่มาดูกันจนเกือบขายหมดเลยทีเดียวนะครับผมก็แต่ตอนนี้นะฮะว่าเราพร้อมไปดูเกมกันดีกว่าครับผมกำลังจะ kick off นะครับ